และจากกรณีที่เกิดขึ้นครับก็นำไปสู่เสียงวิพากษ์วิจารณ์และก็ข้อเรียกร้องต่างๆไปยังพรรคประชาธิปัตย์ ก็เราจะเห็นความเคลื่อนไหวในช่วงหลายวันที่ผ่านมาวันนี้เมื่อช่วงเช้าครับประมาณเก้าโมงเศษๆก็มีการแถลงของหัวหน้าพรรคก็คือนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับออกมาขอโทษต่อสังคมต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อกรณีของนายปริญในฐานะอดีตรองหัวหน้าพรรคขณะเดียวกันครับหัวหน้าพรรคนายจุรินทร์ได้ประกาศลาออกจากสองคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับสตรีแต่ยืนยันว่าจะไม่ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารพรรคบางส่วนนะครับวันนี้ก็นัดหมายแถลงข่าวครับกรณีนายปริญพานิชภักดิ์อดีตรองหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับโดยระบุว่ารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งและขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรของพรรค และในฐานะที่มีส่วนสำคัญในการนำนายปริญเข้าพรรคแม้ว่าจะต้องผ่านการพิจารณาของกรรมการบริหารพรรคและที่ประชุมใหญ่ของพรรคก็ตามแต่ไม่อาจทราบล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นและตนกับกรรมการบริหารพรรคจะต้องรับผิดชอบและหาทางแก้ไขเรื่องนี้ให้ดีที่สุด จุดยืนของพรรคคือต่อต้านการคุกคามทางเพศต่อต้านการใช้ความรุนแรงกับเด็กและสตรี โดยทางพรรคจะไม่เข้าไปปกป้องหรือว่าแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมขอให้สังคมสบายใจโดยจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบแม้ว่าตัวนายปริญนั้นจะลาออกไปแล้วก็ตามแต่เพื่อป้องกันปัญหาในอนาคตครับจึงให้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในพรรคโดยจะมีนางสาวรัชดาธนาดิเรกเป็นประธานคณะกรรมการพร้อมทั้งตรวจสอบกรณีการโพสต์ในไลน์ของพรรค ที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาว่าในไลน์กลุ่มของพรรคนี่เดือดพอสมควรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้แล้วก็มีการพูดไปถึงประเด็นต่างๆมากมาย โดยนายนาราพัฒน์แก้วทองก็จะเป็นประธานในการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับไลน์กลุ่มของพรรคนะครับ นอกจากนี้แล้วครับในการแถลงวันนี้นายจุรินทร์ยังได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งประธานกรรมการสองชุดในรัฐบาลนะครับเพื่อป้องกันผลกระทบที่ตามมาชุดที่หนึ่งก็คือคณะกรรมการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างระหว่างเพศแล้วก็ชุดที่สองก็คือคณะกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์สถานภาพสตรีแห่งชาติพร้อมกันนี้นายจุรินทร์ยังได้กล่าวขออภัยไปยังนายกรัฐมนตรีครับที่ยังไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าเรื่องของการลาออกจากคณะกรรมการทั้งสองชุดก่อนที่จะมีการแถลงข่าวในวันนี้ ขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ยอมรับนะครับบอกว่าตั้งแต่เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรค ยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้พรรคเนี่ยได้รับผลกระทบมากที่สุด ส่วนที่ก่อนหน้านี้มีการโจมตีว่าตนเองนั้นเพิกเฉยแล้วก็แถลงข่าวล่าช้านั้นขอย้ำว่าได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วหลายครั้งแต่ว่าไม่ปรากฏเป็นข่าวใหญ่แล้วตนเองก็ติดภารกิจไปปฏิบัติหน้าที่ที่ต่างจังหวัดแต่ก็ได้มีการมอบหมายให้บุคลากรของพรรคเนี่ยออกมาแถลงข่าวในเรื่องนี้ไปแล้ว
กรณีที่เกิดขึ้น ที่เกี่ยวข้องกับ คุณปริญ พานิชภักดิ์นั้น ผม รู้สึกเสียใจ อย่างสุดซึ้ง และต้องขอถือโอกาสนี้ กราบขอโทษต่อ ทุกสิ่ง ที่เกิดขึ้น ในกรณีที่ เกี่ยวข้อง มาถึงบุคลากรของพรรคประชาธิปัตย์ ต้องถือว่าพรรคได้รับผลกระทบมาก นะครับผมขออนุญาตที่จะไม่ย้อนไปถ้าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นย้อนไปถึงอดีตด้วยเกินความรับผิดชอบของผมนะครับแต่ว่า ในขณะที่ผมมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเนี่ยผมก็ถือว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่ ส่งผลกระทบต่อความเสียหายต่อพรรคมากทีเดียวนะครับ ผม ดำรงตำแหน่ง เป็นประธานคณะกรรมการ สองชุด ในรัฐบาล คือคณะกรรมการ ส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศคณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบาย สตรีแห่งชาติ เพื่อป้องกันการเกิดผลกระทบ ต่อการปฏิบัติหน้าที่ ผมก็จะได้ ขอลาออกจากประธานคณะกรรมการทั้งสองชุดนี้ต่อไป แล้วก็ต้องขออภัยท่านนายกด้วยที่ไม่ได้แจ้งให้ท่านทราบก่อนที่จะมาแถลงข่าว นะครับ
นอกจากการลาออกจากการเป็นประธานคณะกรรมการสองชุดด้านหนึ่งกระแสสังคมก็มีการเรียกร้องนะครับให้แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก นายจุรินทร์บอกว่าถ้าลาออกแล้วหมายถึงว่าลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ นายจุรินทร์ก็อธิบายบอกว่าถ้าลาออกแล้วทิ้งปัญหาไว้ก็คือความไม่รับผิดชอบ เมื่อเกิดปัญหาในยุคของเราก็เป็นหน้าที่ที่ต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้ลุล่วงขณะเดียวกันไม่ขอตอบว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมีผลสั่นคลอนเก้าอี้หัวหน้าพรรคหรือไม่หรือมีการกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่ นายจุรินทร์ยังได้กล่าวต่ออีกครับบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่สามารถตอบได้ว่าจะกระทบต่อการเลือกตั้งใหญ่หรือไม่แต่เมื่อตนเองเป็นหัวหน้าพรรคและคณะกรรมการบริหารพรรคชุดนี้ยังทำหน้าที่อยู่ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่คือขับเคลื่อนพรรคให้เดินไปข้างหน้า มีปัญหาก็ต้องแก้ไขนำพรรคไปสู่การเลือกตั้งอย่างสุดความสามารถและหวังอย่างยิ่งว่าในอนาคตจะได้รับเสียงตอบรับที่ดีขึ้นจากประชาชน หลังจากที่นายจุรินทร์และกรรมการบริหารพรรคแถลงเสร็จสิ้น ก็มีความเคลื่อนไหวครับ ทนายตั้ม นายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนก็ออกมาแสดงความเห็นนะครับ หลังจากที่นายจุรินทร์แถลงโดยระบุว่า ถ้าเป็นแฟนคลับที่ติดตามตนเองมาตลอดเนี่ยจะรู้ดีว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ที่เป็นประเด็นร้อนในสังคมตนเองจัดหนักหมดลูกความหรือชาวบ้านที่มาขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะยากดีมีจนคู่กรณีจะเป็นตาสีตาสายันผบตรถ้าคดีพอมีมูลหลังจากที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยตนเองจัดหนักจัดเต็มมาเสมอ บางครั้งถึงขั้นโดนหมายจับแบบฉุกเฉินเพราะว่าไปขัดแข้งขัดขาใครบางคน เพราะเชื่อว่าถ้ามีใครสักคนที่มีปากมีเสียงในสังคมได้พูดแทนคนเหล่านี้มันคือเรื่องที่สมควรทำไม่กี่เดือนที่ผ่านมาตนเองเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้งเพราะจับแต่เรื่องใหญ่ๆไม่มีสักเรื่องที่ทำเพื่อตัวเองเพราะบ้านเมืองเป็นแบบนี้มีความเหลื่อมล้ำในเรื่องฐานะในเรื่องเพศ และสัญญาว่าจะสู้แบบนี้จนวันสุดท้ายของชีวิต แล้วก็ทิ้งท้ายว่าขอบคุณที่ติดตามกันและอยู่เคียงข้างกันถึงแม้หลายครั้งตนเองจะถูกดิสเครดิตใส่ร้ายก็ต้องสู้คดีกันอยู่หลายปีจนกว่าจะพ้นมลทิน ทนายสิทธาครับทนายตั้มโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา